นิทานอีสปเรื่องที่ 14 เรื่อง กระต่ายหลงแสงจันทร์ ในช่วงค่ำคืนบนท้องฟ้าก็จะมีดวงจันทร์ที่คอยสาดแสงอันงดงาม ฝูงกระต่ายเห็นดังนั้น จึงรีบพากันออกมาจากที่อยู่ เพื่อชื่นชมแสงจันทร์อันน่าหลงใหล ขณะที่ฝูงกระต่ายพากันไปถึงที่ลานกว้างเพื่อชมแสงจันทร์นั้น ก็พบเห็นฝูงหมาจิ้งจอกกำลังกระโดดโลดเต้นท่ามกลางแสงจันทร์ อ้าว ฝูงกระต่ายน้อย มาสิมาเต้นรำกลางแสงจันทร์ด้วยกันสิ ฝูงกระต่ายได้ยินดังนั้นก็พากันวิ่งเข้าไปเต้นรำกลางแสงจันทร์กับพวกหมาจิ้งจอกอย่างสนุกสนาน เวลาผ่านไปฝูงกระต่ายเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าจากการกระโดดเต้นรำ ต่างพากันนั่งพักเหนื่อย ฝูงหมาจิ้งจอกเห็นเช่นนั้นก็พากันเดินไปล้อมฝูงกระต่ายเอาไว้ พวกกระต่ายมองเห็นการกระทำของหมาจิ้งจอก จึงเริ่มเข้าใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตนเอง กระต่ายตัวหนึ่งจึงพูดมาว่า นี่เป็นเพราะพวกเรามัวหลงอยู่กับแสงจันทร์ จนทำให้ลืมนึกว่าพวกมันเป็นหมาจิ้งจอก หลงยอมเต้นกับพวกมันจนเหนื่อยอ่อน และสุดท้ายพวกเราก็กลายเป็นอาหารของพวกมัน พูดจบหมาจิ้งจอกต่างตรงเข้าขย้ำฝูงกระต่ายกินไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคนคิดไม่ซื่อ